มาซอยอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้อีกนะปูเด้อ
คาดว่างบประมาณ หนึ่งแสนบาทนี่อาจจะบานนะครับมันบ่อยู่แน่นอนครับมันจะเกินหนึ่งแสนบาทไป
สร้างสามสิบเก้าองค์ขอมอบให้น้องก๊อฟหนึ่งองค์นะครับที่มาช่วยงานเผยแผ่บารมีหลวงปู่เรา
เมื่อผู้ที่ข้าสังโฆเกิด ผู้ที่อยู่ข้างผาผู้จุดองไหลมาเทมาแก่ญาติแก่โยมทำมาค้าขายคืนขอให้ อายุมั่นขวัญยืนเป็นสุขนักตั้งเป็นสิ่ง
สวัสดีครับวันนี้ก๊อฟนะครับเดินทางมาที่วัดบ้านอาลัยครับเพื่อพาทุกคนครับมาชมบรรยากาศและความเคลื่อนไหวนะครับของห้องรับรองนะครับที่ทีมเมตตาเก้าเจ็ดนะครับหรือทางพี่สุทัศน์สัสดีวงศ์นะครับเป็นผู้ริเริ่มดำเนินการนะครับว่า ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรนะครับตั้งแต่ก๊อฟนะครับเดินทางไปติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับตั้งแต่วันที่ร่วมพิธีพรีมวลสารนะครับถ่ายคลิปมามาอัปโหลดให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับจนมาถึงวันที่เรียนออกมามีพิธี พุทธาภิเษก จนออกมาให้ทุกคนได้เช่าบูชากันต้องบอกครับว่าเหรียญรุ่นนี้ฮอตมากๆกระแสดีมากๆเลยครับ จนทำให้เหรียญที่เป็นเนื้อล่างๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงหรือว่าเนาะ ทองแดงเถื่อนที่ผิวแบบโหดๆสวยๆเนี่ย ราคาทะลุมากๆเลยนะครับก็ดีใจมากๆนะครับแล้ววันนี้นะครับก็อยากจะพาทุกคนนะครับมาชมความเคลื่อนไหวหรืออัปเดตนะครับ การสร้างห้องรับรองของหลวงปู่เถิงไปถึงขนาดไหนแล้วไปชมภาพบรรยากาศกันเลยครับ
ที่บอกเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเป็นราคามุมนี่สิลมเลื่อนเลยอาจารย์ เนี่ยเนี่ยรวยรวยหมื่นล้านมันสิมาสมทบอีกอยู่
ครับสวัสดีครับ ทุกคน เมื่อนี้จะได้พามาเบิง ห้องรับรอง ที่ผู้สร้างเมตตาเก้าเจ็ด เพิ่นได้ถวายห้องรับรองให้ปู เป็นจำนวนคร่าวๆเบื้องต้นก็หนึ่งแสนบาท ตอนนี้ทางวัดก็ได้ดำเนินการ ไปได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็สิได้พา ศิษยานุศิษย์ ได้มาเบิ่งมาชมนำกันหรือว่าท่านใดสิมี ปัจจัยที่จะร่วมบุญร่วมกุศลนำกันกะ โอนมาทางบัญชีวัดใหญ่นะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าทางทีมผู้สั่งคือคุณสุทัศน์สัสดีวงศ์ เพิ่นก็ได้มีความตั้งอกตั้งใจกับทีมงาน ได้ นำปัจจัยสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นเพื่อมาเฮ็ดห้องรับรองไว้ให้กับทางวัดบ้านอะไรเฮานะครับก็ขอเชิญ ศิษยานุศิษย์ได้เบิ่งได้แย่งนำกันนะครับว่า คืบหน้าไปได้จังไดล่ะครับขอเรียนเชิญครับ ครับนี่ก็คือ นี่โอ้ปู เอ้ยเพิ่นที่อยู่ยืนขับแอลอยู่นะครับนี่ก็คือทีมงานสร้างนะครับโดยสัน สังล้วนครับอดีตอบตครับอบตล้วน ก็ได้ให้น้องก็เฮ็ดโครงหลังคาขึ้นเฮ็ดเสา ความกว้างนี่ก็ กว้างสี่เมตรยาวเก้าเมตรนะครับก็จะติดฝ้าปูกระเบื้องติดห้องกระจก ก็ คาดว่างบประมาณ หนึ่งแสนบาทนี่อาจจะบานนะครับมันบ่อยู่แน่นอนครับมันจะเกินหนึ่งแสนบาทถ้าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะค่อย คุยกันในรายละเอียดแล้วก็เรื่อง ศิษยานุศิษย์ท่านใดที่มีความประสงค์นะครับอยากจะร่วมทำบุญก็มีเป็นโซฟา เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นแอร์ก็สมทบกันได้ก็ได้ทราบว่าเพิ่นจะมี ปัจจัยมาเพิ่มเติมอีกหลายๆส่วนอยู่ก็รอทางทีมของพุทธสุทัศน์นะครับ ทางวัดเฮาก็ บ่มีหยังสิ สิ ตอบแทนเพิ่นเนาะให้แต่ความดีความงามให้ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนลูกศิษย์ลูกหาทุกคนที่ได้มาทำบุญร่วมกัน ในครั้งนี้ทางตัวแทนวัดขอขอบคุณครับ
มาซอยอีกเดี๋ยวจะเอามาให้อีกนะปูเด้อ
อะไรเฮานะครับวันถวาย จากที่วงและเป็นช่างสาย ประเมศ
ถวายเงินยังบ่ยิ้มถวายหมากนี่ยิ้ม
ยะ
อวยพรเนี่ยแต่อวยพรในที่น่ะ
วันอวยพรเนี่ย
เอออวยพรเนี่ย
ทั้งทีมงานนะครับ เป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทนะครับ
เว้าเว้าเว้าก่อนจะค่อยจะค่อยเทศ เออของดัง
เจริญ
มอบให้ผู้แล้วผู้ก็สิได้
วริวาปุราปริปุเรนติ สากาลังเอวเมวะโตกินังเต ชนะอุปกัปปติทิตังปฏิตังตุมังคิปะเม วัสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา อิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศ สัตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายยุโกภวะเทวทานาจิสานิสังมุขาปัจจายโนสัตตาโลกามาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุ
สาธุสาธุเจริญ ขอให้เจริญเจริญเอาทีมงานของเจสุทัศน์นะครับการค้าการขายก็ขอให้มี
กายสบายใจ
แต่ผลกำไร
ขอให้มี
กิจการนั้นใดก็ให้เจริญรุ่งเรือง
อะไรมาเทมาแต่อยากใจจงธรรมะค้าขาย
เงินทองบ่ขาด กระเป๋า ท่านหนึ่งแสนก็ให้ได้
สา
หนึ่งล้านเต็มกระเป๋าคือเก่าเด้
สาธุ
อ
มันย้อนกลับคืนไปเป็นร้อยเท่าหมื่นเท่าพันเท่า
อ่า
คือต่ำลงเรื่อยวะ
มีอยู่ร้อยล้านเต็มกระเป๋าคือเก่าหนึ่งกระเป๋าอึงตึงอึงตึงคือเก่าผ่านไปแสนหนึ่งเลย
หลายก็เก่าเด้อตืมตืมตืม จั่งใดมันก็หนุนนำ
ข้าวมะม่วงเนาะ
เงินอยู่ในกระเป๋าเป็นล้าน
อาวริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะอิโต ทินังเปตนังอุปกปติ เอสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะจะเมสตุ สาเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะลาโสยะถา มานิโสติลาโส ยะถา สัพเพติโยวิวาจันตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ติคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังโวตาปจายิโนตาตาโลธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อ่าคนแล้วก็ รดน้ำมนต์ ขอให้สิ่งนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุข หายเคราะห์หายเข็ญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
บุรพาราชมิงพระพุทธคุณนางบุรพาราชมิง
มีแต่ความร่ำรวย ทองไหลมาเทมา
พระธรรมเมตังบุรพาราชมิงพระสังฆานังทุกขโลคาพยังวิวันจเย สาพทุกสาพโศกสาพ
เป็นหมื่นเป็นแสนก็เงิน เงินไหลหลังเขาเต็มกระเป๋าคือเก่า
โลกสาพภัย สาพเคราะห์เสนียดจัง
กระเป๋า
ขอให้กลายเป็นดีข้อปีข้อเดือนข้อวันขอให้เคลื่อนข้อเดือนขอให้คลายข้อวันขอให้หายกลับกลายเป็นดีอภิวันชัยเย ที่พระพุทโธเจิดที่ที่พระธรรมโมเจิดที่ที่พระสังโฆเจิด กู้สิเจิดทั้งผากู้เจิดทั้งแพร่กู้เจิดทั้งเฮือนกู้เจิดทั้งต้านกู้เจิดทั้งเสาใหม่เครื่องอาวุธหอกดาบและเหลาแหลมมีคมไม่กล้าที่สั่งมาเข้ามาเนื่องนั่นวันท่านั่งยังพระปัญญาบารมีเป็นเข้าด้วยเดชพระพุทธเจ้าพระปัจเจกโพธิเจ้าแปดหมื่นสี่พันพระองค์ขอให้ลงมาซอยเกิดทิฏฐิพระพุทโธเจิดทิฏฐิพระธัมโมเจิดทิฏฐิพระสังโฆเจิดโอมอินทามหา อินท่าให้เจ้าลงมาเอาน้ำพุทธาพิเศษอันนั้นแน่ผงเพศและผีของบดีให้หายหมดเกลี้ยงให้เจ้าลงมาเลี้ยงฝูงหมูฝูงคน สารวนจีใจจงให้แก่ขิงบานพันใจหวานไก่หนากูแก่กูสา ทองไหลมาเทมาแก่ญาติแก่โยมทำมาค้าขายคืนขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นผืนสัตว์กันเป็นที่ยั่งที่พึ่งแก่เจ้าพุทธทั้งหลาย พุทธนามิ
ครับวันนี้ในนามผู้สร้างเหรียญเมตตาเก้าเจ็ดนะครับได้นำปัจจัยมาเพิ่มเติมให้หลวงปู่อีกหนึ่งส่วนนะครับเพื่อที่จะทำการสร้างห้องรับรองนะครับให้กับทางวัดบ้านอะไรนะครับเป็นจำนวนหนึ่งนะครับก็จะเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะครับกับ ผู้สร้างเหรียญเมตตาเก้าเจ็ดและก็ฝากเหรียญรุ่นเมตตาเก้าเจ็ดด้วยครับผม
ครับ ผมรับเนาะปัจจัย นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณสุทัศน์สัสดีวงศ์พร้อมทีมงานผู้สร้าง และศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทุกท่านทุกคนนะครับที่ร่วมบุญกันนะครับเพื่อสร้างห้องรับรอง ในครั้งนี้ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้รวยรวยทุกคนครับท่านพระอาจารย์จะมีอะไร
สาธุสาธุ ยินดีเป็นตัวแทนของทางชาวบ้านและทางวัดสิ่งที่ทำจนหนุนนำให้ทุกคนทุกท่าน เมตตาเก้าเจ็ดมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหน้าที่การงาน สาธุ
อันนี้เหรียญน้ำเลิกนะครับเนื้อชนวนน้ำเลิกที่เป็นมวลสารล้วนนะครับ สร้างสามสิบเก้าองค์ขอมอบให้น้องก๊อฟหนึ่งองค์นะครับที่มาช่วยงานเผยแผ่บารมีหลวงปู่เรา ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็ช่วยเผยแผ่ผลักดันมาตลอดนะครับมอบให้น้องครับผม
ขอบคุณครับ และนี่ครับคือเหรียญชนวนนะครับที่พี่สุทัศน์ให้ผมมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าหน้าตาของเหรียญ นี้เป็นอย่างไรและที่สำคัญครับผมจะได้ ตัวเลขอะไรมาชมกันครับ นี่เอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น มา มาชมกันครับ ชิง โอ้ สวยมากครับ โอ้ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เลข ยี่สิบเอ็ด นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม อ่า นี่เลยนะครับ เนื้อชนวนนะครับผม ซึ่งเป็นมวลสารที่ดีมากๆนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสไปร่วมพิธีพีมวลสาร ใครนะครับที่ยังไม่ได้ชมพิธีพีมวลสารสามารถชมในคลิปย้อนหลังได้นะครับ ถือว่าเป็นมวลสารที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองของหลวงปู่หมุนนะครับ เหรียญ ต่างๆนะครับ ที่เป็นมวลสารดีๆเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนวนของหลวงปู่แสงนะครับ ผมก็อยู่ในนี้นะครับผม อ่า ขอขอบพระคุณนะครับ พี่สุทัศน์อีกครั้งนะครับ ที่มอบให้นะครับผมขอบคุณมากครับ พามาชมรายการพิเศษอีกหนึ่งรายการครับ สำหรับรายการนี้เป็นรายการเนื้อทองเหลืองอันดามันครับ หน้ากากชุบทอง และที่สำคัญครับเป็นรายการหลังยันทองคำนะครับ สร้างเพียงแค่ ห้าเหรียญบนโลกเท่านั้นครับ เป็นอย่างไรมาชมกันครับ นี่เลยนะครับ ที่ผมไปสู้มานะครับ ก็ได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ สำหรับรายการนี้สวยงามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการเพียวนะครับ หรือว่ารายการหน้ากากรายการของรายการนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่าสวยมากๆ มีความอลังการ มีความเงา มีความสวยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาชมกัน นี่คือ นี่เลยนะครับ นี่ หน้ากากนะครับ ชุบน้ำทองคำนะครับ อ่า สวยงามมาก แล้วก็ผิวเนี่ย มีความสวย มีความวาวนะครับ สีฟ้าน้ำเงินครามเนี่ย รุ้งรุ้งม่วงม่วงนะครับ สวยมากเลยนะครับ อ่า นี่ นี่เลยนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังครับ เห็นไหมครับ ส่วนตัวชอบมากครับ นี่ทุกคน มันมีความแวววาว มันมีการเล่นสี มันมีการเล่นแสงที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่านี่นะครับ เห็นไหม ทุกคนเห็นยันไหมครับ เนี่ย ยันโดยรอบๆเนี่ย บางเหรียญจะคลีนคลีนใสๆนะครับ แต่เหรียญนี้มันเล่นปฏิกิริยาเล่นแสงเล่นสีเห็นไหม ตรงที่เป็นลายนูนๆตรงเนี้ย เขาจะเป็นจุดๆม่วงๆ มันสร้างเอกลักษณ์แบบเด่นเฉพาะตัวมากๆเลยนะครับ สวยงามมากและที่สำคัญนะครับ นี่ อันนี้คือทองคำแท้นะครับ ทองคำแท้ และสร้างเพียงแค่ ห้าเหรียญเท่านั้นในสำหรับรายการนี้นะครับ และก๊อฟเองก็ได้หมายเลข ห้า ครับ นี่ เหรียญสุดท้ายหมายเลขสุดท้ายเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เป็นหนึ่งรายการนะครับที่ก๊อฟคิดว่าในอนาคตน่าจะมีทุกคนตามหากันแน่นอน แล้วก็เป็นรายการงานแลที่ทุกคนแบบ อยากจับจองแน่นอนส่วนตัวก๊อฟเอง ส่วนตัวกอตัวก๊อฟเนี่ยที่เห็นแล้วครั้งแรก ชื่นชอบมากๆ ไม่เก็บไม่ได้ เพราะด้วยความงดงามของเหรียญครับ เพราะด้วยใบหน้าของหลวงปู่ที่ดูชัดเจนสวยงามอลังการมากๆ และเป็นรายการที่ ส่วนตัวมองแล้วว่า มันมันมีเอกลักษณ์นะครับ มีลูกเล่นมากๆนะครับผมอ่ะก็เป็นหนึ่งรายการนะครับที่น่าสนใจมากๆ ใครอยากเก็บก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ น่าสนใจมากๆเลยครับ รายการต่อมาที่ก๊อฟอยากจะแนะนำครับสำหรับรายการนี้เลยนะครับ เป็นรายการเนื้อทองเหลืองนะครับ ไม่ตัดปีก สวยงามมากนะครับ และก็เป็นรายการอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจครับสำหรับรายการเนื้อทองเหลืองไม่ตัดปีกนะครับ ก็จะมีความพิเศษนะครับ ตรงที่ว่าเขาไม่ตัดปีกนั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้นะครับ สีทองสวยงามอารามตามากเลยนะครับผมนี่ด้านหลัง ก็มีความแวววาวสวยมากๆเลยนะครับอ่าอย่ามองข้ามนะครับ รายการนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการเพียวในอนาคตก็อาจจะมีทุกคนตามหาก็ได้นะครับ เพราะว่ารายการเพียวนะครับ ต้องบอกว่ารายการเพียวของเหรียญเมตตาเก้าเจ็ดเนี้ยมีน้อย มีน้อยมากๆนะครับ ตามสัดส่วน ถึงแม้ว่าจะมีรายการปีกย่อยเป็นรายการหน้ากากเป็นรายการ ลงยาต่างๆเนี่ยแต่รายการเพียวนะครับ รายการแบบเพียวๆไม่ว่าจะเป็นรายการแบบนี้ไม่ตัดปีก หรือว่าเป็นรายการที่ตัดปีกที่เป็นรายการที่หนึ่งนะครับที่ ที่แบบว่าเพียวๆเลยนะครับ ก็มองว่าเก็บได้เก็บเลยนะครับ เพราะอนาคตจะเป็นรายการที่เป็นงานตามหาแน่นอนนะครับ เพราะว่ารายการงานเพียวเนี่ยมีน้อยนะครับผมก็ของก๊อฟเองก็มีรายการ ไม่ตัดปีกซะส่วนใหญ่นะครับ รายการเพียวก๊อฟเองก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ก็ ยังต้องตามหาเหมือนกันนะครับผมอ่ะ พามาชมครับรายการนี้นะครับสำหรับทองเหลืองนะครับ ไม่ตัดปีกครับ นี่ มีความเป็นทองทองเหมือนกับ ใช้แบบแทนแทนรายการทองคำได้เลยนะครับผมสวยงามมากนะครับ อืม นี่นะครับ ไม่ตัดปีกเขามองว่าเป็นรายการเขาเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เหมาะสำหรับคนที่ อยากจะไปเสริมบารมีให้ตัวเองค้าขายประสบความสำเร็จมีอำนาจวาสนาบารมีนะครับ มีปีกนะครับ มีลมใต้ปีก มีแรงมีแรงกระเพื่อมนะครับ มีตัวสนับสนุนนี่เลย รายการนี้ดีมากๆนะครับ รายการไม่ตัดปีกหรือรายการเพียว แล้วก็เป็นสีทอง สีทองแห่งความมงคล สีทองแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ สีทองแห่งโชคลาภ ฉะนั้นรายการนี้อย่ามองข้ามนะครับ พามาชมรายการนี้ครับ เป็นรายการ เนื้อทองแดง ลมรุ้งนะครับผมเป็นรายการทองแดงลมรุ้งเนี่ยก็ เป็นรายการเพียวที่อาจจะเฟี้ยวได้ในอนาคตนะครับผมต้องบอกว่ารายการนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการเนื้อล่างก็จริง แต่เชื่อไหมครับว่าทุกคนรายการนี้แต่ละเหรียญเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าคุณจะได้รายการเดียวกันชื่อเดียวกันหรือตัวเลขเดียวกันนะครับในโค้ดรายการเดียวกันแต่คุณจะไม่ได้ผิวที่เหมือนกันนะครับนี่เหมือนกันเลยเหมือนในแบบของเหรียญ โคตรเศรษฐีเลยนะครับที่ก๊อฟเคยมีโอกาสรีวิวไปนะครับต้องบอกว่ารายการนี้นะครับเขาจะเล่นที่ตัวเนื้อครับตัวผิววรรณะบางเหรียญจะออกส้มๆแดงๆบางเหรียญจะออกส้มม่วง ส้มม่วงแดงแบบสามวาระสามสีอยู่ในองค์เดียวกันหรือบางองค์จะออกแบบส้มแป๊ดนะครับเพราะก็จะสวยมากส้มแบบออกแบบผิวกระจกก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็จะออกเป็นแบบ ม่วงม่วงส้มส้มตัดกันคนละครึ่งหรือแบบจะออกแบบสีเฟดนะครับใบหน้าจีวรอาจจะสีหนึ่งนะครับผิวอาจจะสีหนึ่งอย่างนี้นะครับก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเป็นรายการที่ส่วนตัวมองว่า องค์ไหนผิวสวยผิวแลๆเนี่ยอนาคตต้องมีคนจับจองจับจ้องแน่นอนนะครับเป็นรายการที่ไม่ควรมองข้ามถึงแม้จะเป็นรายการเนื้อล่างก็ตามเนื้อรายการเนื้อล่างเนี่ยผมมองว่าอนาคตก็จะมีคนตามหาตามเก็บแน่นอนสำหรับใครที่เป็นเจ้าของแบบเนื้อโหดๆผิวสวยๆเนี่ยกอดไว้ให้แน่นกอดไว้ให้กระชับเลยนะครับอย่าให้ปล่อยหลุดมือแน่นอนเพราะว่าจะมีคนเนี่ย มีคนตามหาตามเก็บกับคุณอย่างแน่นอนครับอ่ะส่วนตัวก๊อฟนะครับขออนุญาตนำมาเผยแผ่บารมีนำมาให้ทุกคนไปได้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับรายการนี้ส่วนตัวมองว่าเป็นรายการที่เพียวมีความคลีนมีความคลาสสิกมีความละมุนแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับนี่นะครับจะเห็นว่าเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ามีความเป็นแบบส้มๆม่วงๆนะครับแล้วก็มีการเล่นสีเป็นแบบสีกระจกซึ่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะแบบมากๆเลยนะครับเป็นรายการที่ไม่ควรมองข้ามถึงแม้ว่าจะเป็นรายการเนื้อล่างแต่ก็เป็นรายการที่สามารถสร้างความรู้สึกสร้างความบันเทิงใจสร้างความตื่นเต้นให้กับ รายการนี้ได้ดีมากๆซึ่งถ้าใครเจอเปิดขึ้นมาปุ๊บเจอรายการที่แบบโชว์เนื้อโชว์ผิววรรณะที่แบบรวมสสารรวมสี จะเกิดความรู้สึกว่าว้าวนะครับเป็นรายการหนึ่งที่ก๊อฟบอกเลยว่าไม่ควรมองข้ามครับ รายการต่อมาครับเป็นรายการที่ก๊อฟอยากจะแนะนำมากแล้วก็เป็นรายการที่ ใครศรัทธาหลวงปู่เถิงนะครับแล้วก็อยากได้พุทธคุณ มวลสารหรือสสารที่สามารถดูดพุทธคุณดูดความมั่งคั่งความร่ำรวยดูดแห่งความมงคล รายการนี้เลยนะครับสำหรับรายการเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับผม หากใครได้ศึกษาข้อมูลเนาะเนื้อตะกั่วเนี่ยเป็นเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่สามารถดูดพุทธคุณ ดูดแห่งความมั่งคั่งความร่ำรวย ดูดแห่งพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ได้ดีมากๆนะครับ อ่า ซึ่งรายการนี้นะครับเป็นรายการพิเศษมีเฉพาะ ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบ องค์เท่านั้น คืออะไรนะครับนี่ เป็นรายการในกล่องของลังลุ้นนะครับเป็นลงยาน้ำเงินหรือฟ้านะครับหน้ากากชุบทอง ด้านหลังเป็นหลังเรียบครับแต่ นี่ เป็นรายการที่หลวงปู่เถิงนะครับเมตตา จารให้ แบบสดๆผ่าน ลายมือของหลวงปู่เอง เป็นผู้เมตตานั่งเขียนให้ตั้งแต่เหรียญที่หนึ่งจนถึงเหรียญที่ยี่สิบนะครับเป็นรายการที่ดีอีกหนึ่งรายการเป็นรายการหนึ่งที่น่าเก็บมากๆเป็นรายการที่ส่วนตัวมองแล้วว่า หนึ่งครับ มวลสารพุทธคุณของ เหรียญนี้เนื้อตะกั่วดีมากๆและรวบรวม ความมงคลในการที่หลวงปู่เนี่ยค่อยๆจานมือลงไปทีละเส้นทีละเส้น ของเหรียญนี้นะครับเพราะว่าผมเห็น หลวงปู่ท่านเวลาท่านจานเนี่ยท่านจะค่อยๆตั้งใจแล้วก็ อ <clears throat> ธิษฐานจิตในการเขียนออกไปอย่างความตั้งใจด้วยความเมตตาของหลวงปู่มากเลยครับ เป็นหนึ่งรายการที่ก๊อฟบอกว่าน่าเก็บมากๆอีกหนึ่งรายการเลยครับ และนี่คือรายการเหรียญชนวนนำฤกษ์นะครับที่พี่สุทัศน์ได้มอบให้ผมมาเดี๋ยวเรามาชมหน้าตาความสวยงามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรแบบใกล้ชิดแบบชัดๆเลยมาชมกันครับ นี่นะครับสำหรับกล่องดำนะครับต้องบอกว่าเป็นรายการพิเศษสำหรับคนที่คอย support คอยช่วยเหลืองานสนับสนุนต่างๆทุกภาคส่วนนะครับจะได้กล่องนี้กล่องนี้รายการนี้มีเพียงสามสิบเก้าเหรียญสามสิบเก้าองค์สามสิบเก้ากล่องเท่านั้นนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาชมกันหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผมนี่คือรายการเนื้อชนวนมวลสารที่รวบรวมต่างๆอยู่ในเหรียญนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญของหลวงปู่หมุนทิตาเสียโรครับเหรียญของหลวงพ่อหอมวัดซากหมากครับเหรียญของ หลวง ปู่แสงนะครับผมที่นำมาหลอมและก็แท่งชนวนนำมาหลอม มาเป็นมวลสารนะครับอยู่ใน รายการนี้ดีมากๆแบบ ที่สุดเลยนะครับที่รวบรวมหลากหลายเกจิหลากหลายพุทธคุณต่างๆอยู่ใน รายการนี้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันหน้าตาเป็นอย่างไรนี่ครับเห็นไหมครับใบหน้าสวยงามมากๆเลยนะครับแต่ละเหรียญแต่ละองค์เนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจะไม่เหมือนกันนะครับจะมีความสวยสดงดงามตามลักษณะของแต่ละผิวออกไปบางเหรียญจะดูใบใบหน้าแบบคลีนคลีนหรือบางเหรียญจะเล่นปฏิกิริยาของแสงหรือปฏิกิริยาของ อ่าวัตถุต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแบบ มีสีเพี้ยนๆแปลกออกไป ผมว่าเป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์มากๆอีกหนึ่งรายการนะครับสวยงามมากเลยนะครับผมด้านหน้าหลวงปู่ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเขาเรียกว่า ยิ้มรับทรัพย์นั่นเองนะครับอ่าสวยงามมากนะครับอันนี้ก๊อฟเห็นรอยขีดๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับก๊อฟให้หลวงปู่ท่านจารให้เรียบร้อยแล้วนะครับในวันที่ก๊อฟได้รับในวันนั้นเลยนะครับอ่า ด้านข้างครับอ่านี่ครับสวยงามมากครับเป็นรอยคาบเบ้านะครับก็ถือว่าเป็น เป็นลายพิเศษอะเนาะเฉพาะตัวเฉพาะเหรียญเลยนะครับด้านหลังครับนี่ สวยงามมากเลยนะครับ อ่า นี่ครับเป็นหนึ่งรายการที่ก๊อฟอยากทุกคนได้เก็บนะครับรายการเนื้อชนวนเป็นรายการที่รวบรวมมวลสารต่างๆที่อยู่ใน ในรายการนี้ดีมากๆเลยนะครับนอกจากรายการนี้ยังมีรายการทองแดงเถื่อนที่มีลักษณะการโชว์ผิวแบบโหดๆสวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายประกายรายลุ้งหรือว่ารายแบบคาบเบ้าคาบกระนะครับแต่ละเหรียญแต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกันทุกคนใครชอบแบบละมุนก็จะเจอแบบเหรียญละมุนซึ่งรายการนั้นจะมีเฉพาะลังลุ้นเท่านั้น ก็ไปไปรอแย่งรอแข่งขันกันนะครับต้องบอกว่า รายการเนื้อเนี้ยนะครับเนื้อเพียว ทองแดงเถื่อนเนี่ย ถือว่าได้รับความนิยมมากๆนะครับสำหรับผู้ที่ศรัทธาและก็ชื่นชอบในรายการเนื้อผิวแบบนี้ถือว่ารายการนี้ ขยับ มากๆเลยนะครับก็ ไปลองติดตามชมลองหาข้อมูลดูหรือว่ามีใครท่านไหน ออกมาประมูลบอกเลยครับว่ารายการนี้ในอนาคตมีทะลุแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวก๊อฟนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมรายการต่างๆที่เจ้าของนะครับยินดีมอบให้ก๊อฟได้มา เผยแพร่มาเปิดเผยนะครับมา ให้ชม บารมีแต่ละเหรียญมาชมความงดงามแต่ละเหรียญแต่ละองค์ว่าหน้าตา แต่ละองค์นั้น เป็นอย่างไรไปชมกันครับ ก่อนจากกันขอฝากกลุ่มบารมีหลวงปู่เถิงปัญญาวโรบนช่องทาง Facebook กดเข้าร่วมกลุ่มติดตามข้อมูลข่าวสารการอัปเดตข้อมูลต่างๆร่วมหาเช่าบูชาซื้อขายร่วมประมูลวัตถุมงคลของหลวงปู่เถิงหรือร่วมเผยแผ่บารมีมาร่วมเป็นครอบครัวจากบ้านหลังเล็กสู่บ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่นที่ใสสะอาดปลอดภัยชัดเจนและถูกต้องไปพร้อมกันครับ มาร่วมสร้างและเผยแผ่บารมีหลวงปู่เถิงปัญญาวโรพระผู้ทรงเปลี่ยนไปด้วยความเมตตามหาศาลไปด้วยกันครับไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ